بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับ วันนี้กีรออาตีออนไลน์เป็นบทเรียนเกี่ยวกับคุณลักษณะ ของพยัญชนะภาษาอาหรับ หรือที่เรียกว่าซิฟัตของฮูรูฟนั่นเอง ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับว่าคุณลักษณะของพยัญชนะภาษาอาหรับนั้นเป็นอย่างไร คุณลักษณะของพยัญชนะจะเกิดขึ้น เมื่อเรานั้นมีการเปล่งเสียงออกมาจากแหล่งออกเสียงหรือมัครอจนั่นเอง และคุณลักษณะเหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามหลักการอ่านหรือที่เรียกว่าฮุกุม ของแต่ละพยัญชนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามหลักการหยุด ซึ่งเรียกว่าวากอฟแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตาม การอ่านต่อซึ่งเรียกว่าวาซอล คุณลักษณะของพยัญชนะภาษาอาหรับนั้น ถ้าหากว่าเราแบ่งตามคุณลักษณะพื้นฐานก็จะมีทั้งหมด17ลักษณะ แล้วเราจะแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยได้ออกเป็น2กลุ่ม นั่นก็คือ คุณลักษณะ เป็นคู่ตรงข้ามกัน และคุณลักษณะเดี่ยว เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละคุณลักษณะนะครับ คุณลักษณะที่เป็นคู่ตรงข้ามกันนั้น มีอยู่ทั้งหมด5คู่ ได้แก่ คู่ที่1ฮัมซุน หรือพ่นลม กับยะฮรุนไม่พ่นลม คู่ที่2อิสติอะละหรือเสียงหนา กับอิสติฟาลเสียงบาง คู่ที่3อิตบาก หรือเสียงอ้วน กับอินฟิตะห์เสียงผอม คู่ที่4ลาลากอคือเสียงขาดจากกันกับอิสมาตเสียงติดกัน ส่วน อันที่5นี่มันจะมาเป็นชุดนะครับมีทั้งหมด3ลักษณะ ก็ได้แก่ชิดดะห์เสียงแน่น และมุตะวัสซิตปานกลางและสุดท้ายคือรุคอวะห์เสียงหลวม ส่วนอีกคุณลักษณะหนึ่งก็คือคุณลักษณะเดี่ยว ก็จะมีทั้งหมด7ชนิด ได้แก่ กอลกอละห์เสียงสะท้อน อันต่อมาคือลายินเสียงนุ่มนวล 3. อิสติตอละห์เสียงยืด 4. ตะฟัชชีกระจายลม 5. ตักรีรเสียงรัว 6. ซอกีร เสียงแบบสัตว์ 7. อินฟิรอฟ ก็คือเสียงเอียง พยัญชนะแต่ละตัวนั้นจะมีซิฟัตต่างๆเนี่ยดังที่เราเห็นในตารางนั่นเอง ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าพี่น้องหลายๆท่านเมื่อเห็นตารางแล้วก็คงจะต้องร้องโอ้โห มันอะไรกันเนี่ยมันเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยมันจะจำได้หมดหรือเปล่า และถึงแม้ว่าจะจำได้หมดก็ไม่รู้ว่าจะสามารถออกเสียงพยัญชนะต่างๆเนี่ยให้มันมีซีฟัตต่างๆครบได้หรือเปล่า นี่คือความหนักใจดังนั้น วิธีการในการที่จะฝึกออกเสียงพยัญชนะต่างๆให้มันมีคุณลักษณะครบถ้วนเนี่ยถ้าเรามาอธิบายซีฟัตทีละตัวของพยัญชนะทั้ง29ตัวเนี่ยผมคิดว่าแน่นอนมันจะเป็นเรื่องที่หนักหนาเลยทีเดียวดังนั้นเราจึงต้องมีวิธีการหรือเทคนิค ที่จะทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะออกเสียงบรรดาพยัญชนะต่างๆเนี่ยให้มีซีฟัตครบถ้วน และไม่ยุ่งยากจนเกินไปในทางปฏิบัติแก่คนทั่วไป ซึ่งตรงนี้ มีบรรดาผู้รู้ด้านตัจวีดอัลกุรอานเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า โดยทั่วไปการออกเสียงพยัญชนะภาษาอาหรับ หากออกเสียงพยัญชนะถูกต้องตามแหล่งออกเสียงหรือมัครอจของมัน คุณลักษณะหรือซีฟัตของพยัญชนะมันจะเกิดขึ้นตามมาเอง แต่เราก็จะต้องระวังคุณลักษณะบางชนิดที่อาจจะผิดพลาดบ่อย จากหลักการที่กล่าวถึงตรงนี้ กีรออาตีจึงได้มีการออกแบบ วิธีการในการฝึกออกเสียงพยัญชนะโดยยึดหลัก2ข้อ นั่นก็คือ 1. ออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องตามแหล่งออกเสียงของมันหรือมัครอจของมัน และ 2. ระวังคุณลักษณะบางชนิดที่มักจะผิดพลาดบ่อย ซึ่งในที่นี้ ได้แก่ 3 คุณลักษณะนั่นเองก็คือ อิสติละเสียงหนา กอลกอละเสียงสะท้อน และอันสุดท้ายก็คือฮัมซุน คุณลักษณะพ่นลม ดังนั้นบทเรียนกีรออาตีในชุดถัดไปเราก็จะเข้าสู่วิธีการ ฝึกภาคปฏิบัติ นั่นก็คือการฝึกออกเสียงบรรดาพยัญชนะต่างๆเนี่ยให้ถูกต้องตามแหล่งออกเสียงของมัน และพี่น้องจะได้ทราบนะครับว่ากีรออาตีนั้นจะมีรูปแบบและวิธีการ ที่เฉพาะของตัวเองในการที่จะทำให้พี่น้องนั้นสามารถที่จะ ฝึกออกเสียงบรรดาพยัญชนะต่างๆเนี่ยด้วยวิธีการที่ไม่ยากจนเกินไป และใน เนื้อหาอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการ ระมัดระวังคุณลักษณะบางชนิดนะครับก็ได้แก่3ลักษณะ ที่เห็นใน PowerPoint อยู่ตอนนี้ อินชาอัลลอฮ์เราจะเจอกันต่อนะครับในวิดีโอชุดต่อไปอย่าพลาดนะครับกับบทเรียนในการฝึกออกเสียงพยัญชนะต่างๆให้ถูกต้อง เพราะถ้าหากว่าเราออกเสียง พยัญชนะภาษาอาหรับได้ถูกต้องตามหลัก ของภาษาอาหรับแล้วเนี่ยอินชาอัลลอฮ์จะทำให้การอ่าน al quran ของเรานั้น สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอลาด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์